สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแปลกตาอิงอิงแต่งชุดไทยเต็มยศสุดอลังแต่แคปชั่นแบบนี้ไปโกรธใครมาตกเป็นประเด็นดราม่าอย่างยาวนานเลยทีเดียวสำหรับเรื่องราวของธัญญาเจ้าของฉายาเมียหลวงลวงสังหารที่ก่อนหน้านี้เธอได้ออกมาแถลงและแฉอิงอิง อิงณภัสร์กับพฤติกรรมล้ำเส้นและมายุ่งเกี่ยวกับลูกสาวอย่างน้องลียาซึ่งอิงอิงนั้นส่งข้อความไปหาน้องลียาเชิงอยากมีตัวตนเป็นห่วงเป็นใยเป็กสัญชัยซึ่งตอนนี้เป็กและอิงอิงได้เลิกรากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งล่าสุดในอินสตาแกรมของอิงอิงเธอได้โพสต์ภาพของตัวเองขณะที่แต่งชุดไทยสวยงามตระการตาจัดเต็มเสื้อผ้าหน้าผมพร้อมแคปชั่นสุดจี๊ดว่าดิฉันขอมองบนกับคนบางประเภทค่ะ #อิงอิง #อิงอิงอิงณภัสร์แถมงานนี้ยังใส่อีโมจิคอนรูปมองบนอีกด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ